สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ <coughs> จะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมคุณปุ้ยบัวใหญ่ นะครับ ชุดบนอย่างเดียวนะครับโค้งสุดท้ายแล้ว นะครับ ตอนนี้คุณปุ้ยอยู่ในสายนะครับ มาฟังมาชมน้ำกัน งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
ครับผม
ครับ ชุดบนอย่างเดียวนะคุณปุ้ยเนาะ
ผม
<coughs> มาช้าหน่อยนะวันนี้
ครับผม
ครับ <laughs> เสียงดังเลยเด้อคุณปุ้ยเด้อ นะครับ
ครับผม
ชุดบนนะครับ <coughs> หลักร้อยนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่า ห่างๆเนาะคุณปุ้ยเนาะอืม
ครับผม
ต้นปีก็คือจะเดินดีอยู่พี่น้องนะครับเนาะ เอา การลงให้ เอฟ ซี คือเก่านะครับ ผู้เพิ่นถามผู้เพิ่นถาก็มี <coughs> งวดวันที่หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด <coughs> เซียนพูดน้อยนะผมฉายาคุณปุ๋ยบัวใหญ่ ครับพูดน้อยๆ <laughs> เออเอาเอาเล่นมาครับผม
ครับผม
ครับ คุณปุ้ย บัวใหญ่ นะครับผม งวดวันที่หนึ่ง เมษาหกเจ็ดนะครับผม ชุดล่างนะครับชุดล่างลงให้เด้อท่านผู้ชมเด้อชุดล่าง อ่างวดที่ผ่านมาแปดเจ็ดมาเจ็ดแปดนะครับอันนี้เป็นชุดบน นะครับ <coughs> ใช่ไหมครับงวดนี้ มั่นใจ
ครับผม
อ่าเอาคุณปุ้ยบอกชุดบนนี่มั่นใจได้พี่น้องเด้อ มาฟังน้ำกัน <coughs> เอาเลยครับ
ครับผม หลักร้อยเด่นสองรองเก้าครับผม
หลักร้อยเด่นสองรองเก้า หลักร้อยเด่นสองรองเก้าครับผม
ครับผม เด่นบนเด่นหารองเจ็ดครับผม
วิ่งบน เด่นห้ารองเจ็ด
ครับผม
ครับ
จับจับคู่มีหาหนึ่งครับผม
หาหนึ่งบ่ครับ
ครับผม
ห้าหนึ่งครับ
หาแปดครับผม
ห้าแปด
หาเก้าครับผม
ครับห้าเก้า
ครับผม
ครับ
เจ็ดหนึ่งครับผม
เจ็ดหนึ่ง
ครับผม
ครับ
เจ็ดแปดครับผม
เจ็ดแปดจะมาบนมาบัดนี้ ครับ
เจ็ดเก้าครับผม
เจ็ดเก้า ครับคุณปุ้ย
ครับผม
อ่า ชุดเน้น
ชุดหนึ่ง หาหนึ่งหาแปดหาเก้าครับผม
ครับวิ่งบนเด่นห้า หาหนึ่งหาแปดหาเก้า <coughs> ครับ สามตัวครับ
สองหาหนึ่งครับผม
สองห้าหนึ่ง
สองหาแปดครับผม
สองห้าแปด ครับ
สองหาเก้าครับผม
สองห้าเก้าครับ
สองเจ็ดหนึ่งครับผม
สองเจ็ดหนึ่งครับ
สองเจ็ดแปดครับผม
สองเจ็ดแปดครับ
สองเจ็ดเก้าครับผม
สองเจ็ดเก้า ครับ หลักร้อยหลักร้อยนี่เด่นสองนะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
เด่นสองรองเก้า สามตัวชุดที่เน้นครับ
สองหาหนึ่งครับผม
สองห้าหนึ่ง
แปดครับผม
สองห้าแปด
สองหาเก้าครับผม
สองห้าเก้าอ่า <coughs> เอานะครับชุดบนอย่างเดียวได้อพี่น้องเด้อนะครับชุดบนหลักร้อย <coughs> หลักกะคุณปุ้ยจับคู่ให้ นะครับ หลักร้อยเด่นสองรองเก้านะครับ วิ่งบนเด่นห้ารองเจ็ดห้านี่ ห้านี่เด่นก็เจ็ดเป็นมาคุณปุ้ย
ครับผม
ห้าเด่นก็เจ็ดอืม หาหนึ่งหาแปดหาเก้าชุดเน้น แม่นไหมครับ
ครับผม
หลักเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
ครับผม
เจ็ดแปดนี่ยังเป็นครูยังยังติดในครูเด่นชุดบนอยู่ป่ะครับ
ครับผม
อืม เพราะว่างวดที่แล้วนี่เจ็ดแปด เจ็ดแปดมาล่างเนาะครับท่านผู้ชมอืม เจ็ดแปดจะมาบนดีครับงวดเนี่ย
ครับผม
เออ <coughs> สามตัวสองห้าหนึ่งนะครับผู้ใดมาเก้ากับจับเก้าใส่ได้พี่น้องเลยคุณปุ๋ยเด่นสองนะผู้ใดมาเก้าเก้าห้าหนึ่งนะครับเก้าห้าแปดเก้าห้าเก้าถ้าผู้ใดมักหลักร้อยเก้าเก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดแปดเก้าเจ็ดเก้า <laughs> นี่ชุดบนนี่ชอบคู่ไหนคุณปุ๋ย
ชุดบนมาครับผม
ครับ
ชอบหาหนึ่งกับหาเก้าครับผม
ชอบเน้นที่ห้าหนึ่งกับห้าเก้าอืม เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันนะครับผม คุณปุ้ยบัวใหญ่นี่ครับคุณปุ้ยบัวใหญ่อยู่ในสายนะพี่น้องเด้อ นะผู้ใดอยากเห็นว่าเพิ่นเป็นหน้าตาจังไดก็จังซี่ล่ะครับผม <laughs> เว้าหน่อยๆเว้าบ่หลาย นะครับ เอาคุณปุ้ยทวนให้ เอฟ ซี เพิ่นนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม หลักร้อยเด่นกับเป็นเด่นสองรองเก้าครับผม
ครับ
เด่นบนเด่นห้ารองเจ็ดครับผม
ครับ
จับคู่ก็มีห้าหนึ่งครับผม
ครับ
ห้าแปดครับผม ห้าเก้าครับผม เจ็ดหนึ่งครับผมเจ็ดแปดครับผมเจ็ดเก้าครับผม
ครับ
สามคู่ก็มีสองห้าหนึ่งครับผม
ครับ
สองห้าแปดผม สองห้าเก้าครับผม
ครับ
สองเจ็ดหนึ่งครับผมสองเจ็ดแปดครับผมสองเจ็ดเก้าครับผม
อ่าเอานี่ครับชุดบนนะครับพี่น้องนะ อ่าเน้นคือหลักหานะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผม
เด่นห้าบนเด่นห้าด้วยพี่น้องเด้อนะครับห้าหนึ่งห้าแปดห้าเก้าเป็นชุดเด่นชุดเน้น ถ้าคุณคุณปุ๋ยมักนี่คือมักหาหนึ่งกับหาเก้าเห็นไหมครับ
ครับผม
อ่าหลักร้อยสองเลยพี่น้องเด้อคือสองหาหนึ่งสองหาแปดสองหาเก้า นะครับผู้ใดมักตัวร่องเก่าเก้าใส่เก้าห้าหนึ่งเก้าห้าแปดเก้าห้าเก้า นะครับหลักเจ็ดที่กัน สองเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดแปดสองเจ็ดเก้าผู้ใดมาเก้ากะสองเจ็ดอ่าเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดเก้า นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นชุดบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เน้นตรงๆนะคุณปุ้ยนะ
ครับผม
กันกับตัวไว้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นพระเอกประจำช่องครับคุณปุ้ยบัวใหญ่ นะครับ ลงให้ เอฟ ซี ทุกงวดนะครับ ช่วง ต้นปีกะเดินดีอยู่ที่พี่น้องเนาะกลับมากะสองสามงวดนี่กะ เขาแน่บ่เขาแน่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่างวดนี้ อย่าเผลอเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดนี้นี่บ่าวเฒ่าคิดว่า มาแน่นอน <laughs> อ่านี่ครับคุณปุ้ยบัวใหญ่เซียนพูดน้อยนะครับท่านผู้ชม ครับผม แคปหน้าจอ เอานะครับกะเด่นหลักหานะคุณปุ้ยเนาะชุดบนเนาะ
ครับผม
เน้นที่หลักห้าเจ็ดเป็นตัวรอง อืม เป็นยังไงฝันดีวะครับท่านคุณ
บ่ได้ฝากด้วยครับ
บ่ได้ฝันเลยบ่ยากงาน
ครับผม
ฝนตกบ่ครับ
ก็ตกอยู่ครับผมตกบ่แรงครับผม
ตกบ่แห้งนะครับเนาะอืม เอางวดนี้แหละ หลักร้อยนี่จังไหนครับคำนวณให้อย่างดีบ่นี่หลักร้อยนี่อืม
อย่างดีครับผม
อ่านะครับธรรมดานี่ก็ถือว่าเป็นเซียนหลักร้อยได้ครับคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับหลักร้อย แม่นนะครับกับมาหลังๆกะ ก็จะ เขาแน่บ่เขาแน่เนาะหลักร้อยนะท่านผู้ชมเนาะอืม งวดนี้สองกับเก้าอืม นะครับ เด่นบนวิ่งบนวิ่งห้ารองเจ็ด แม่น้องปุ้ย
ครับผม
เอานะครับผมบ่าวเฒ่าก็จะรบกวนสำเนียงละครับ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับคุณปุ้ยครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ เอานะครับท่านผู้ชม คุณปุ้ยบัวใหญ่ชุดบนอย่างเดียวนะครับ เพิ่นก็จะไม่เน้นคุยนะพี่น้องให้ตัวเลขให้แล้วคือให้เลย <coughs> อืมเป็นชุดบนอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ชุดบนอย่างเดียว <coughs> ของคุณปุ้ยบัวใหญ่ งวดนี้เพิ่นให้มาให้เด่นหาเด่นห้ารองเจ็ดนะครับ หลักร้อย หลักร้อยเด่นสองรองเก้านะครับจับคู่ให้คือหาหนึ่งหาแปดหาเก้าเป็นชุดเด่นชุดเน้นนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเป็นชุดร่องนะครับเจ็ดแปดผู้ใดว่าออกไปแล้วก็ตัดได้ได้พี่น้องผมว่านะครับผมสามตัวสองห้าหนึ่งสองห้าแปดสองห้าเก้านะครับสองเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดแปดสองเจ็ดเก้านะครับท่านผู้ชมถ้าเน้นนะครับชุดสามตัวก็เน้นสองหาหนึ่งสองห้าแปดสองห้าเก้าได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม <coughs> มาด่วนๆนะพี่น้อง <laughs> คุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับ เอางวดนี้จะเป็นจังไดนะครับ แต่ว่าผมว่าชุดบนนี่น่าสนใจ <laughs> คุณปุ้ยเพิ่นเน้นให้สองคู่เพิ่นชอบคือหาหนึ่งกับหาเก้านะครับชุดบน คุณปุ้ยว่าเน้นที่ห้าหนึ่งกับห้าเก้านะครับท่านผู้ชม เอานะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ให้เฮงๆให้ร่ำให้รวยด้วยพี่น้องเด้อนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ